เขมรหน้าแหก ดิสนีย์บอกไม่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเขมร ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาฟังข่าวเกี่ยวกับภาพยนตร์ของดิสนีย์กันนะครับ ชื่อว่า Raya and the Last Dragon นะครับ ซึ่งสื่อกัมพูชาได้อ้างว่าภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์เรื่อง Raya and the Last Dragon มีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมกัมพูชา รวมถึงศิลปะการป้องกันตัวในหนังที่ชาวกัมพูชาหลายคนเชื่อว่าชาวเขมรที่เชื่อว่าโบกาตอแน่ๆนะครับ จนกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันเกี่ยวกับต้นกำเนิดของภาพยนตร์ Raya and the Last Dragon ว่าองค์ประกอบแต่ละประการในหนังของประเทศใดที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันแน่นะครับ อย่างไรก็ตามบันทึกการผลิตของจากทางดิสนีย์ระบุไว้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมไทย ลาว เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์เป็นหลักนะครับ โดยไม่ได้เกี่ยวกับกัมพูชาหรือเขมรแต่อย่างใดนะครับ ภาพยนตร์แอนิเมชันที่ออกฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องราวของสาวนักรบชื่อรายา หนังก็ได้ดึงเอาองค์ประกอบหลายๆอย่างจากวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มานำเสนออย่างชัดเจน และนักวิชาการของชาวกัมพูชาก็เชื่อว่าหนังจะได้รับอิทธิพลอย่างมากจากประเทศของเขา ดอกเตอร์เฉิน จันรัตนะ นักโบราณคดีและผู้ก่อตั้งมูลนิธิมรดกเขมร ได้รับการคัดเลือกจากทีมงานให้เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับกัมพูชา เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งสำหรับผมในฐานะนักวิชาการชาวกัมพูชา ดอกเตอร์จันรัตนะกล่าวว่า ไม่ว่าใครจะเป็นคนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ Raya and the Last Dragon กำลังแสดงวัฒนธรรมอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของชาวกัมพูชาให้โลกเห็น เขายืนยันว่าผู้สร้างสนใจศิลปะป้องกันตัวของกัมพูชาที่ชื่อว่าโบกาตอ แต่สุดท้ายแล้ว มวยเขมรก็ไม่ได้อยู่ในฉบับภาพยนตร์แต่อย่างใด อย่างที่ฉิงเหยียน ผู้เขียนบทภาพยนตร์ที่ยืนยันว่าศิลปะการต่อสู้ที่เห็นแต่ละประเภทใน Raya and the Last Dragon มาจากมวยไทยจากประเทศไทย อานิตจากฟิลิปปินส์ ปันจักสีลัตจากอินโดนีเซีย และมวยปล้ำของอินโดนีเซียเท่านั้น เป็นไงล่ะครับ เจ๋งไม่เจ๋งพอเคลมดิสนีย์เลยละ เขมรยังเข้าใจว่าวัฒนธรรมมาจากกำแพงวัดอยู่ตลอดเวลา